บังเอียดต้องพาไปดู
ฮะสบายละเฮ้สวัสดี FC ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งเพประเทศ
เอางานไปเก็บก็ได้เสร็จแล้ว
โอเค เดี๋ยวหมัดจะลอง มาทำอะไรวันนี้
โว้บังหมาดบังโน
โอ้โหเอามาดูก่อนมานี่ก่อนตอนนี้ FC บังเอียส
นี่
น้องกังฟู ได้มาแล้วหนึ่งตัว
นี่ทุกคนเลย
ช่วยหมุนลูกลม
บังหมาดบังเอียดว่าใส่ตุ้งดีกว่าเนาะมันไม่ดูดเนาะ
สุดทุกคน
โอเค
เอาบังหมาด
สวยงาม แต่บังหมาดจะลองนี่เลย
ตีปลาช่อน
จำกันได้ไหม FC
เอาใส่มาน้องใส่มาใส่ตุ้งดีกว่า
ซึ่งเบ็ดคันนี้บังหมาดใช้วางว่าวทุกคน
ได้ไหม
ตอนนี้ฤดูว่าวมันฝนมันก็เริ่มตกน้ำก็เริ่มมีเอามาตีปลาช่อนทุกคนเห็นไหม
นี่ในตุ้งแล้วก็ครอบไว้เนาะ
เปิด
สวย
ใช่ตั้งเลี้ยงบังหมาดเอาไปเลี้ยงได้เนาะนี่เนาะ
นี่เหยื่อออกมา ใช่
เลี้ยงด้วยแล้วก็บังหมาด
ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บังหมาดโอเค
ตกเบ็ดได้ทุกคน นี่คือฝีมือของบังเอียด
มาแล้วมาชมกันเลยว่าจะได้สักตัวหรือไม่ได้เฮ้ยเบ
รัวเลย
โอ้
เฮ
คน
ชมกัน
บังหมาดยุเข้าน้องบังเอียดไปคนเดียว
โอ้ ทำไมโทร
เร็วๆ
เพราะว่า
กลับเลยโทรมาเลยบอกว่ากลับได้แล้ว
น่าจะกลับแล้วแหละบังเอียดว่า
ใครกลับได้แล้ว
บังหมาดไม่ได้ลูกวัวที่ โอ้
ไม่ใช่ต้องไกลน้ำหนักเหยื่อมันยังอยู่แล้ว
ลากมาเลย
เรียบร้อยนะว่าขึ้นบนนั้น
เนี่ย
โอ้โหทุกคน ขึ้นก่อนย่าทุกคน
นี่มึงเอียดเราว่า
เดี๋ยวผมกดตีเลยนะบางหมัด
เด้บังหมาดไปตีตรงนู้น
ไหน
น่าให้แต่ตามแนวยาวแล้วก็ลากมาเลย
โอเคสวย
ระวังบางหมัด
หมดจะหมุนกล้องไว้ก่อน
ผมเตือนได้เลยระวัง
สวย
ตะข่าย
ประกายนี่เหรอ
ผมเตือนได้เลยนะระวังตะข่าย
นี่บังหมาดต้องตีแนวนี้แล้วก็ลากยาวมา
นั่นแหละขึ้นผุดตรงนั้นแหละตัว
ช่อนเลยช่อนเลย
เท่านี้เลย
มาเลย
ปลาช่อน
มาปลาผุดหรือว่าขนลงเม็ด รู้จักครับลงมา
ตามมาเลย
ตาแล้ว
เฮ้ยใจเย็นลงมาไหน
ก็นี่เลย สวยทุกคน นี่ของพี่บังเอียด
ถ่ายคลิป ผมถ่ายคลิป
นี่เลย นี่เลยสวย
ถ่ายกับแม่
ว้าว
นี่ดู
โอ้มา
มาเลย
ผู้ทุกคน
โอ้นี่คือของเกม
มาเลยดิ
เรียบร้อยตาไม่พอ
ดูไว้ทุกคน
กลับมา
อ้าวมึงเหยียด
ได้แล้ว
ป้าชอบกับต้นไม้จังวะ ไทยดูสิ ดูสิ
มันติดหัวนู้นเบอร์
ดูสิ
ได้ติดหัวนู้นยังกว้างไม่เพิ่ม
ทุกคนดู นี่คือปลาโลมาจานของบังเอียดสวย ได้กี่ตัวแล้ว ได้หนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวทุกคนได้แบบตัว โอ้
ยังเดียว
เชื่อ บังมาด
กันสองอันเลยใช่ไหม
บังมาด
เพราะว่าเราเพิ่งใช้มันเดียวแล้วมันไม่เลย
บังมาด เชื่อไหมผมเคยโดนตาเบ็ดเกี่ยวเข้าโรงพยาบาล
มันไม่ต้องเข้าขนาดลูกเม็กบังหมาดเองกับพี่
ไม่ใช่หนูใช่ไหมไม่ใช่ยายใช่ไหมตาใช่ไหม
ตอนนั้นกำลังไปตก บังเอียด เรียกเฉยๆ
ดีแล้ว
บังเอียดครับเอาไปเลี้ยงไว้ครับผม โอเคครับ ช่วงนี้ฤดูว่าว
เลยประมาณไม่ได้ถ่ายคลิปก็ได้ถ่ายทั้งคู่ยัดยาวไปเลยตรงนั้นถ่ายคลิปเลย
ยักมาเลย
แล้วก็คุยกับกล้องมาด้วย
อันนี้เรียบร้อยแล้ว
ฤดูว่าวหมดแล้วนะครับผม ฤดูว่าวหมดแล้วเหลือแต่ฤดูการตกปลาแล้ว
เหงื่อ
ตั้งก่อนเนี่ยก็ จะขับรถทันที
เดี๋ยวบังเกียรติเอารถเข้าไปในบ้านเจ้าก่อน เพราะว่ารถนี้ กังฟูเปียกไหมกังฟู
ผมทนทานทุกอย่าง
โอ้โหครับจ้า
รวย เช็คไปรถสามล้อก่อนทุกคนมาถ่ายวันนี้ดีกว่า ซึ่งไม่เป็นไรขอวงหมัดกันน้ำทุกคนรวย
กันมาเด้อกันน้ำนะกันน้ำเหรอ กันละอองน้ำครับ
วันนี้เอาพื้นที่ด้วยวันมาทางทูมแล้วครับ
โอ้โห
ทางทูมแล้วทุกคน ซึ่งน่ากลัวมากซึ่งตกทุกวันเลยทุกคนดู ดูทุกคน
นี่
ขึ้นรถเร็ว
ต้องหันหน้าเข้าหายุ
ไปไปไป ผมอยากไปไหน
บังหมาดสตาร์ทเครื่องไม่ติด
โอ้ ทูมแล้ว
ไม่ไหวแล้วต้องไปก่อนแล้ว
ไปก่อนทุกคน ตอนนี้ บังหมาดสละยันก่อนทุกคนดูเลย พายุทุกคน บังหมาดอยู่ไม่ได้แล้ว ดูทุกคนโอ้โห พายุเข้าทุกคน คือบังเอียดไปหยอบแล้วบังหมาดก็จะต้องไปหยอบก่อน อยู่ไม่ได้ โอ้โหทุกคน ไปบังเอียดกลับไปเอาว่าว
หมุนมาเลย
บนว่าวกลางคน
เอาเลย
สวย
เอาเลยตะข้า
ว่าวอินโด
ไปเอามา โยนี้บอกเลยว่าขาด
อยู่ไหน อยู่ไหนอะ
อิน
ที่บ้านมึงมาจะไปเอาหรือมึงอย่าท่าตอนนั้น
ตะโกน
โอเคทุกคน
ง่วงมาแล้ว
ผมตั้งไว้ก่อนนะผมเดี๋ยวลูกปลาก่อน
ไปพระผมเลย
ใช่ใช่ ขอโทษนะครับเราเฉียงเจ้าเลย ครับครับครับ เดี๋ยวขอพักคนแป๊บเดียวไม่เกิน3 วันผมจะไป
โอ้โหบ้า โอ้ย
เอาแล้ว โยมาแล้วมาด
ยุมาแล้ว
ผ้าบางเอียดล้มตูงให้เรา
ตอนนี้
โอ้เมียโกอยู่เมียโกอยู่ เมียรู้ทันเมียรู้ทัน โอ้เห็นดูเมียแรงนู่เห็นไหมมาด เมียล้มผ้าอยู่ได้หลายตัวใช่ไหม
งอนกล้องหมุน
มึงมาดพอแกงส้มแล้ววันนี้
กล้องหมุนนะกล้อง
โอเคทุกคนถึงคลิปไหมอะ
ถ่ายคลิป
ฮะ
ไม่ได้ไหม
ยังตายอยู่นั่นไง
แต่อยู่มันจะให้ดูปลา
ไอ้โชปลาโชปลา
เทปไหนของบอก
นี่ไง
ปลาไม่มีครับในนี้อยู่ในนี้ครับ
มาดูกัน
อยู่ในนู้นป่ะ
อยากแลต่อดู
โอเค
EP ต่อ
นี่ครับจะดูปลานะครับ
ปลาไปเลย ระวังเบ็ดสิ อย่าว่า
EP 3ทุกคนโย
แกะโอ้
EP 3ไอ้กับปรับนี้ก็
เดี๋ยวแกะเบ็ดก่อนนะครับ
ตอนนี้นี่ไง
เขาจะไปต่อเฮสสุบลาเฮ้
มาดูกัน
นี่ครับ
เฮ้ทุกคน
นี่ โอ้เห็นไหม
นี่ฝีมือบางเอียดนะครับ
โอ้โหบังมาตกเลยตกแรกบังมาได้ตัวเดียว
บังหมาได้ตัวเดียวนะครับ
โอ้ทำความลังโลด
สุดยอดไหมครับทุกคน นี่คือบางเอียดสุดหล่อนะครับ
มึงเอียดหล่อมากสวยแต่ว่ามึงเอียดไม่ได้เอาผ้าที่ชักเลย
เฮ้สุบลาเฮ้สุบลาเฮ้
ไม่ได้ดาต้า
นี่คือบางเอียดสุดหล่อนะครับ
เฮ้ย
ระวังเบรก
มึงลองไปลองคิดดู
นี่ครับบางเอียดสุดหล่อ
ชัดแจ๋วไหม
ชัดแจ๋วครับ
ที่บังมาไม่เข้าใจพอมาถึงนี่ทำไมมันไม่หมุน
ใครทักมานี่มา
ไม่ตอนนี้มันหมุนดีมึงอย่าดู
เข้ามาใครทักมานี่
ผมก็มีนะแบบนี้
อ๋อแล้วก็มาติดอยู่ตรงนี้
มาเลยครับพี่น้อง
ไหนดูเลย
นี่เชือกมันดึงอยู่มาเอาหมุนหมุน
นี่ บังมาเด้อ
หมุนดู
โอ้
ไปถึงไหม
เชือกยังติดอยู่บังมา
นี่มันหมุนอยู่นี่เลยมานี่เชือกมันหมุนนี่เลย
นั่น ว่าแล้ว
โอ้เชือกมันพันอยู่ตรงนี้บังมาเลย
มันเพลงมันอยู่ข้างบนเอาหมุน
ไม่ได้บังมาแล้วแก้ไม่ได้
มันต้องแก้เอง
นี่
โอ้แต่บางทีกินว่าเลยทำไมกว้างไม่เปิด
มาแปลว่ามา
ถูกเลย
วังเบสเบส
ของยิ้มลบทำไมวะ
โอเคทุกคนตอนนี้โดนพายุ
เอาเข้ามาก่อนนะครับ
โดนพายุทุกคน
นี่คือบางเอียดสุดหล่อนะครับ
เฮ้ยชูไม่ใช่บังมาดสิเจ้าของบังมาดนู่น
ไปถึงแล้วเจอมึงเรียกกันเลย
ตอนนี้บางหมากำลังเก็บเบ็ดอยู่นะครับ
ต้องถ่ายบังมาดอยู่แล้ว
โอ้หนักเจ็บเลย
ได้กี่ตัวว่า
บ้างนี่
ตัวเดียวที่
ได้ ดู
แล้วก็พายุมา
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยว กันนะ เดี๋ยวกัน
โอ้เป็นระวังเลย
ได้
ในปักยังไงเนี่ย
ยังไง ไม่ได้
นี่บางหมากำลังเก็บเบ็ดอยู่นะครับ
ว่าแล้ว ทำไมก็ไม่เปิด
นี่เบ็ดของเขานะครับ
โอ้ย ไม่ใจเลยนะ
นี่ไงได้ทุนแล้ว
เอาเลยเอาเลยลงมาเลย
ไอ้บังหมาดทุกคนเดี๋ยวตั้งให้ไกลๆเลย
เดี๋ยวนะแล้วทีนี้จะต้องเห็นว่าสู้อันนี้ไม่ได้
ด้วยไหน
อันดวงน้ำดีกว่า
ใช่ อันนี้ไม่ไหว
แต่ว่านี่ไม่จมหมันนี่ที่จริงมันต้องจมแบบนี้ไหม
ผมทำได้ผมทำ
อ๋อไปน้ำใช่ไหม
ไม่ใช่
ทำไม
จะตะกัวจบ
อ๋อเดี๋ยวตะกัวในนี้เหรอมันมาก็ต้องแบบ
ไม่ใช่
ไปที่ก้นมัน
อ๋อเดี๋ยวตะกัวที่ก้นมัน
ไม่ใช่
ไม่
ต้องใส่ที่เชือกนะครับข้างตาเบ็ด
อ๋อแล้วก็พอมันลงมันจะลงแบบนี้ไหม
ใช่เพราะน้ำหนัก
น้ำหนักใส่กลัวจะได้ไหมอยู่แบบนี้
ใช่
ไม่ใช่แบบนี้
รูมันอยู่ตรงนี้
อันนี้ก็ไม่รู้
นี่
ฝากกดติดตามช่องของบิ๊กด้วยทุกคน
ไม่ใช่ต้องเชือกผมเคยใช้มาแล้ว แล้วก็มาจูดไปแล้ว
ไม่บอกว่ามันได้แล้ว
ที่ผม
เห็นแล้วแม่งมาได้เลย
เพราะผมมีโทรศัพท์
มันลุกมาได้เดียว
โอเค
แต่อันนู้นอันนี้แบบไม่ใช่กล้องนะแต่มันไม่ได้มันไม่ดีแล้วใส่ หัวใจมันเสียตา
โอเค FC ดูฝนตกมั่วหมดพายุเข้า
ออกมาจะไปเอาว่าวข้างบน
เห็นไหม เห็นไหม ตอนนี้บังหมาดก็
โอ้ยตรงนี้เลยบางเอียด
ตกปลาไม่ได้ FC
ออกมาจะไปเอาว่าวข้างบน
ไปพลิ้วฝนตก ดู FC โอ้โห
นี่มึงอย่าตายให้มึงมาตัวว่าวยืนอวยคนเดียวเลย
ไอ้ยาลาเบลเฮตาพายุ FC ต้นปาล์มเหมือนจะหัก
โอ้ เยอะไปเลยเฮ้ย เยอะไปเลย
ดูทุกคน นี่บังหมาดก็
ว่าวอินโดเอ็นของใครอะบางเอียด
เอามา
ตกปลาก็ไม่ได้
นี่บางเอียดมาได้ตรงนี้
ได้
แล้วว่าวที่ขึ้นสูงอะของใครอะ
ของมันหมดไปเลย
ตกไม่ได้แล้วจีดู
บางเอียดอยากให้ FC แล้ว FC แล้ว
แจกกันเลย
เห็นไหม
บางเอียดนี่ไม่ถึงเลย
นี่ตรงนี้
บางเอียดบางทุกว่า
นี่เลยเรียกว่าตก
รอ
แต่ตอนนี้ตกไม่ได้ คือ พายุเข้า
เพื่อนกินถึงแล้วก็ถึงเลย
โอเค
ลมแรงมาก
โอ้โหพี่
น่าตกเป็ดมาก
จริงเหรอ
ดูหน้าวังว่าว
เลยเฮ้ย หน้าวางว่าวยัง
สุดยอด
นี่บอกคนอยู่ดี
ตามคนแล้วมึงมาใครอยากให้มึงมาร้องก็กังโคน
โอเค
มิ้นมา
เม้นมาถ้าอยากให้บังหมัดบังว่าบังผลเม้นมาเม้นมาสำหรับคลิปนี้บังหมัดขอตัวสบราเฮขอลาไปก่อนสบราเฮ เฮ้ทุกคนเดี๋ยวมาดูบังหมัดใช้วิชาการตกปลาหรือจะได้ปลาอะไรมั้ง
โอ้โหกังฟูฝีมือโต
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บังหมัดด้วยตกปลาโอเคสวัสดี
Subscribe
กังฟู
เอาเลยมาดู
ใส่เหยื่อ เหลือบางเอียดบางเอียดน้องๆดู
นี่คือหมายแรกและก็เหยื่อชิ้นแรกของหมัดดูว่าจะได้ไหม
มาทุกคนได้ปลาหมอด้วยซึ่งมันเป็นปลาหมอที่ว่ารักษาโควิดด้วย ทุกคนตัวนี้หมอใหญ่มากทุกคน
แต่ว่าผมคงตกได้แล้ว
หมอใหญ่ทุกคนคือนายแพทย์
โอ้นุชทุกคน
ทุกคนดูดีนี่มันคือนายแพทย์
ทุกคน
โอ้บังมา บังมาของมันหลุดขึ้นฟ้าเลยทุกคน
โอ้โห
โอ้โหให้ตายเถอะบิน
ไม่ได้ทุกคนออกมาทุกคนไม่เป็นไร
ไม่บังเอียด
เดี๋ยวแป๊บนึง
รอบเดียว
หลุดขึ้นขวาเลยบังหมาดบินอยู่เลย
บินไปเฉยก็มาก
เฮ้ย
เอาบังเอียด
เงียจานกังฟูได้เหยื่อ
นู่นบังหมาดนู่นบังหมาดไปเลยนู่นนู่นนู่น
ใช่
เอา เดี๋ยว
FC ยังไม่รู้นะทุกคนซึ่งกันเบ็ดบังหมาดปลิวไปนู่นแล้ว
แล้วนี่จะตกให้น้องๆดูซึ่งเงียนรอมาก อันนี้จะบัตรลากันนะเรียนกู
ไปเลยทุกคน
โอเค
เสร็จแล้วเหรอ โอเคนะ
นี่บังเอียดนะครับผม
เดี๋ยว
ครับ
โอเคตอนนี้บังหมาดบังเอียดลงเลย
ใช่
บังเอียดออกแล้วครับบังแล้ว
โอ้โหบังเอียดไปไกลมาก บัดต้องตามไป เฮ้ยเชียวไปเลยเฮ้ยโอ้ไม่ไป
บังเอียดบังเอียด
ไม่
โอ้โห
โอ้ หลุดนะครับผม
ไม่การวอร์มทุกคนวอร์มคือวอร์มก่อนน้องๆ
ทุกคนดูนะดูนะ
เลย
คนกดไลค์มันจะเก็บด้วยเพราะเกียด
โอ้ไม่ตอด
โอ้โหมากไปล่า ผมมาเจนผมมาลงแล้วทุกคนจังหวะนี้ ดูคนดู
ไม่ยอมแล้วทุกคน
เอาครับเอาครับ
เอาดูดิ
ฝนก็ตกปลาก็ตกทุกคน
ตอนนี้บังหมาดลงแล้วนะครับผม
มาจะดูเงียได้หรือ
มาดูกันนะครับบังเอียด บังเอียดเอาให้ไกลหน่อยบังเอียดโอ้โห เบ็ดซ้อนเบ็ดนะครับ
เก็บช้อนไปเลยครับทุกคน ว้า
โอ้โห
โอ
ว้ต่อหน้าต่อตาครับทุกคน
บังเอียดนะครับ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเต็มเลยเฮ้ย
โอ้ตัวใหญ่อยู่นะครับผม
เดี๋ยว
ได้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 
ก่อน
เดี๋ยวจะโดนไป
โอเค
แต่นี่ทุกคนดูนะทุกคนดูนะเงียบ
มาเอาเชือกก่อนโอเค
อ๋อ
มาเอาจริงแล้วมึงเงียบ
เอาโม่นี่เนาะเอาให้กับครูแล้วครู โอเคทุกคนดู
บังหมาดไปไหนแล้ว
ที่ไหนตอนนี้ที่บ้านบางเอียดนะครับดูบ้านบางเอียด และตรงนี้เป็นบ่อบางเอียดบ่อบางเอียดหมดเลยเพราะบางเอียด
หล่อมาก
ดูไอ้กังคูโชว์หน่อยกังคู ช่วยเก็บเทพหน่อย
บังหมาดไปไหนแล้ว
เอากังคูโชว์
โอ้มึงเหยียดปลาตัวใหญ่โอ้วิ่งจัดเร็ว อุ้ยอีปลิวทุกคน
เอากังคูโชว์วันนี้
มามันเพิ่งอีปลิว
โอ้ย โอ้บังมา โอ้กังคูได้อีกแล้ว โอ้ คนเป็นไงล่ะ โทรศัพท์หน้าจอแบบหมดแล้วเป็นไงล่ะ
ใช่แล้วเหมือนกันเลย
เดี๋ยวให้ผมด้วยอ่ะกังคูได้อีกแล้วนะ
มาตรงที่อีปลิวแล้วเมื่อกี้
ใครกังคูมาก็ติดต่อมาด้วยนะเห็นไหม
แค่ปลิวบนน้ำทิ้งเลย
มากังคูได้หลุด
ตัวเอ็น
ลมมันแรง FC
ต่อมาได้ครับ
ติดต่อมาได้นะครับทุกคนเห็นไหมไม่ถึง1 นาที
สวยตอนนี้นะครับทุกคน FC ซึ่งตอนนี้
นี่ครับตอนนี้มาบ้านแล้ว ตัวแล้ว
น้ำตกใส่หน้าจอทุกคนสวย
โอ้ย
นี่ก็
ปลาก็ต้องตกทุกคน
สวย
เพราะยังไงรู้ไหมเพราะมันไม่มีกับข้าวทุกคน
โอ
สวยไป้ ดูต่อ
โอ้
ตอนนี้บังมาทำเลย
บังหมาดได้ทำการทำให้เบ็ดยาวขึ้น
โอเคซึ่งเปลี่ยนชื่อ
ใช่ เพราะบังเอียดสู้บังมาบังมาสู้บังเอียดไม่ได้เพราะสายมันสั้น
เฮ้ยมาเลยเฮ้
รอดูน้องกังฟูกันครับ
นี่มันคือการพูด
จังหวัดกระบี่ครับจังหวัดกระบี่ มาเลยพี่ชายโอ้ยโอ้
ได้
ว้าว ตัวใหญ่แน่เลย
โอ้ ตัวนั้นหลุดไปได้ไง
เห็นว่าเมื่อกี้ โอ้บังหมัดโอ้บังหมัดเพิ่มสายยาวแล้วจังหวะนี้
มานี่ครับมานี่ครับโอ้โห
มาดูกันมาดูบังหมัดว่าจะได้ไหมเพิ่มสายยาวแล้ว
ได้แล้ว
โอ้บังมาเอ้ยบังเอียดหลังคาปลิว
โอ้ยไม่ใช่ หลังคาบ้านมีหลังคาปิ้ว
สวย
โอเคครับ
มาทุกคนต่อกันกู
ดูนะ
บัลลัดตัวใหญ่ช่วยน้องหน่อย
ตัวใหญ่หน่อย
ขึ้นดูนะ
วืด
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 ไม่วืดแล้วแหละ
เรียบร้อยเหี่ยหมด คือถ้าบังเอียดได้แล้วเมื่อกี้นะมันกังฟูพลังอ่อนแล้วทุกคน
โอเค ดูกัน
โอเคบังหมาดทำการแล้วเชือกยาว
ดู ยาวจัด
บังหมาดโยนไปถึงปลายกลางวงนี้ ยาวนาด
ว้าว
ไงทุกคน
ดู
ดูกัน
เอาแล้วลงมาเอาเลย
สวยหลุด โอ้โห
ดูครับดูท่าบังหมาดครับตอนนี้
ทุกคน หลุดทุกคน
ฝนตกด้วยสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ อันนี้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อ๋อของวัวจริงกังฟูจริง โอ้โหโยนดี วืด
สวย
ฝนตกบังเอียดไปก็
ลงมาจังว่าโยบ
ไม่ยอมนะ
โยบทุกคน นี่ ตัวสายยาว
อยู่เป็นว่าวเลยมึงมาเด้อ
โอ้โห
โอ้โหทุกคน หลังคาปลิวทุกคน โอ้ทุกคน ลมแรงหนัก ทุกคนดู เดี๋ยวดูให้ FC ดูเลยทุกคนดู FC ดู
น่าเล่นว่าวมากเลยนะ
น่าเล่นว่าวกลางฝนนะทุกคน
ได้เลย
พลัดน้ำไม่เป็นไร
บัวต้องตกด้านห้น้ามาเด้อ
โอ ไม่ติด โอ้ย
มาดูผมนะ
โอ้สายลงมาไม่ได้
มาดูผม เรียนตกปลา
เอ้ลงมาดูเรียน
มาดู
ว่าว เราเปลี่ยนว่าวมาตกปลามันก็ลำบากหน่อยนะ
อุ้ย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 ใหญ่
เซียนตกปลามาตกปลาก็ดีสุดยอด
ใหญ่
โอ้โห
บังเอียด
ตัวใหญ่
สุด
บังเอียดตัวใหญ่
โอ้
ตัวแค่ได้เลยตัวนี้
ใช้ได้
กินได้ทั้งครอบครัวครับ
ใช่คนละทอดแล้วก็แบ่งกันคนละอีกนะได้ไงได้แล้วหนึ่งตัวบังพริก
อู้ได้กระลุยเลยมึงมาเด้อ
นี่บังมาได้แล้วบังพริกหนึ่งตัว
อะไร
มาดูกัน นี่
บังมาด
นี่
เฮ้ยบังเอียด
ปริงทุกคน
ปลิง ปลิงกัดบังมาด
มันไม่กลัวทุกคน
เอาจมลงไปแล้ว
ใช่มันไม่กลัวครับปลิง
อ๋อบังมาดนี่แย่งที่อีกแล้ว ไอ้ของเซียนเรา
ไม่กลัวปลิงบอกไว้ ซึ่งลูกตุ้นนี้มันใหญ่เกินแล้วปลาพาไม่ลงเนาะจริงเนาะ
ใช่
เดี๋ยวผมก็ไปดูกันปลาตัวใหญ่แบบนี้ ไม่
สวยทุกคนหลังคาปลิวไปอันหนึ่ง
เฮ้ย
ลงไปถึงเงียบกริบทุกคนเห็นไหม
โอ้มึงมันอุ้ย ลูกเล่นมันไม่ไปแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ทุกคนโอ้โหไม่ใช่
มันไม่ไปของมึงมานะ
ไม่นานหลังคาปลิวบ้างมาดู
เดี๋ยว มันเป็นลงน้ำปุ๊บมันว่ายอย่างนี้ป่ะ
ไม่นานหลังคาปลิวบ้างมา
บางบาทเคยดูนะ แทงบางบาทได้เลยดูนะ นี่
วันนี้โอ้โหทุกคน
พูดเลย พูด น่า เข้าอีกแล้ว
เฮ้ยทุกคน
ได้ตัวใหญ่หรือยัง
ลมเป็นเหตุทุกคน
ลมเป็นเหตุสังเกตได้
ลมเป็นไรนะ
ลมเป็นเหตุสังเกตได้
สังเกตได้
ได้ตัวใหญ่ได้ยังลมเป็นเหตุนะ
ไม่ได้
บังมาดน้องกังฟูได้แต่ตัวใหญ่
โอ้โห
ลมเป็นเหตุครับทุกคน
ไม่ได้เลยทุกคน
พอผมได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งบังหมัดต้องเลี้ยง ในลุงเลี้ยงน้ำ
เลี้ยงน้ำ
ได้เลยทุกคนลงมาได้
โอ้โหทุกคนบังเอียดปลิว
โอ้กังฟูได้ตัวใหญ่อีกแล้ว
โว้
บังมาดบอกเลยต้องสู้กังฟู
บังหมัดเอาไว้ตัวเดียวแข่งกันว่าใครได้ก่อน
กันก็ไปแข่งกันแล้ว
เยอะบังหมัด
โอ้โหยังกูดำด้วยวันนี้มันลากแล้ว
เลย
เอาเว้ย
พูดตัวนี้ปากดีเลย
โอ้กังฟูได้เยอะ
ใหญ่ โอ้บังหมัดนี่ใหญ่
ไป
วุด
ด้วย
โอ้ย
ได้
มันไม่พออยู่
ไม่พอกันไม่พอ
แต่มันไม่พออยู่
โอ้ทุกคนมันไม่ติด
ว่ามันจะได้
เอ้ยพี่เบรกไว้ก่อนเดี๋ยวเบรกหมด
ตกได้คนเดียวนะดู เห็นไหมเยอะไหมทุกคน
โอ้
ฝีมือมันเห็นล้วนๆเลยครับทุกคน
มาได้ธงไว้แล้วบอกไว้
พ่อบังเอียดหล่อมาก
บังเอียด
ทุกคนดู นี่จะปิดไว้
สีเท่าไหร่อะบังเอียด
มันกินแล้วทุกคน
โอ
ทุกค้ นเห็นไหม
โอ้บังมาได้อีกแล้ว
นี่ไง
ตัวที่สามของบังหมาแล้ว
มันได้แล้วทุกคน3ตัวแล้วมาได้
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ให้กดไลค์และแชร์กดแชร์อย่าลืม
ฮัลโหลเบลเฮ
subscribe
โอเค
และพบบังเอียดกับน้องกังฟูได้ใหม่
อันนี้ได้แล้ว 3นะ
ไปตกกั้งกัน EP หน้ากดติดตามเราไว้เลยกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่
โอเคตั้งไว้ก่อนยังมา
เฮ้ยดิน
สำหรับวันนี้มันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอาอีก
สีเท่าไหร่พวกนี้บางอย่าง
ว้าบังมา วันเที่ยงดีกว่าเนาะเพราะว่าปลากั้งมันกินวันเที่ยง
ได้เลย
หัวเช้ามันกินดีเองเราต้องกินวันเที่ยง
เอาหัวจ้าตา
หัวเช้ามันยังไม่ตื่น
หัวเช้าเราไม่ตื่นโอเค
โอ้บังหมัดได้ช็อตเด็ดบังพริกเข้าไปเลย
มาดู ตัวที่ 2ตัวที่3แล้วมาดูตัวที่ 4กัน
พรุ่งนี้มานะ
เอาเล่นในปลาบังหมัดอ่ะ บังหมัดได้ตัวที่สองอ่ะ
ว้าว
ใส่ในนู่นแล้ว
โอ้กังฟูได้ตัวเยอะ
มาดูกันทุกคน ตอนนี้ฝนตกปลากำลังขึ้น
อุ้ย
บางไม้กำลังเปียกสวย
บังหมัดปลานินนี้บังหมัดปลานินนี้ไข่ทุกตัวเลยเนาะ
อุ้ยตัวใหญ่อยู่นะ ตัวนี้ใช้ได้อยู่
นี่ ไข่ทุกตัวเลยเนาะ
เนี่ยตัวนี้ก็คือ
เราทำเมนูไหมอ่ะทำ
เดี๋ยว
อะไรปลาร้าไหม
ไหน ไม่ตอดเลย
ได้เลยไหมเหยื่อหมดไหมมัน
ไม่ตอดไปแล้ว ไม่แน่นะ
เหยื่อหมดเอางานลองเอามาเลย
ไม่หมดที่
ยังไม่หมดที่
นิ่งกริบ
แต่วันมึงมาได้ตรงนั้นยังที่หน้าบ้านเลย
ไอ้หวัดไปที่น้ำ
เป็นไง
โอ้ยโอ้ยมาบ้านเพื่อนปั๊บได้เลย
ทุกคน นี่ไง ได้มาอีกหนึ่ง
มาบ้านเพื่อน
โอเคตอนนี้มาได้4 ตัว
วืดวืด
ไง
โอ้ของ
ป้ามา
ปลาหมอ
โอ้โห
มาด
ตอนนี้กำลังดุเดือดทุกคนเพราะฝนตกปลาขึ้น
มึงกังฟูได้ปลาหมอตัวเดิมไหม
บังเอียดนั่นบังเอียด
ทุกที
ตัวเดิม
ปลา
อุ้ยตัวนี้กูลึกมึงมาเด้อ กูลึกมาก
มัน คืนลึกมันไม่ใช่คืนเบ็ดใช่ไหม ไอ้กังฟู
คืน
นี่ทุกคน
โอ้ยเจ็บกังฟูมันแทงมึงเอียดทำไมมึงพูดบอกว่ามันไม่แทง
บังหมาดไปหน้าบ้านคนอื่นเลยเอาเลยได้เยอะ
สวย
เงียบ
หน้า
แต่
กดเร็ว
บ้านคนอื่นได้เยอะ
ว่าต้องรีบนะทุกคน
กดเร็วนะ
เพราะตอนนี้ปลากำลังขึ้นทุกคน
ไปหน้าบ้านเลย
ต้องปิดนะ
มาดไปหน้าบ้านเลย
มากดหน่อย
ไป เอ้ย
มาหน้าบ้านอีกแล้ว
โอ้สรุปว่าฝนตกมันกินน้องมันเนาะ
ใช่
แต่ฝนลงมันจะขึ้นมาแน่น้ำ
วืด
ไม่กินทุกคน
หน้าบ้านนี่แหละบังหมาดรอสักพัก
มันมาแล้ว
ยังไม่หมดบังหมาด
วืด
อร่อย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้โห
วืด
พูดไม่ทัน
เดี๋ยวหมดแล้วบังหมาด ใช่ไหม
เอาเลยบ้างไหม
โอ้
เดี๋ยวหมดแล้ว
เหลือหมดทุกคน
หมด
มาดูครับบังเย็ด
เอ้ย น้องไม้น้องพริกไม่ต้องกลัว
โอเคมาด
เราต้องได้แน่นอน
วืด อ่ะกังฟูลอย
มาดเดี๋ยวน้อยเลยพริกไม่เอ็ม
ทำอะไรอ่ะ
มาเท่
พริกไม่เอ็มเดี๋ยวถ้าได้น้อยน้อย
ผมไม่เคยโดนแทงกับป้าหมอ
ได้เดี๋ยวไม่รีบรอ ไม่เจอ
กังฟูกินปลาดินทุกวันไม่เบื่อบ้างเลย แต่มันทำได้หลายเมนูเนาะ
เด็ดเดียวปลาทอดต้มยำ
แกงโครก ผัดเผ็ด พวกยิ่ง
แกงขี้เหล็กอ๋อไม่ใช่
สวย แล้วก็บุกไปหน้าบ้านเพื่อน
โอ้ย โอ้ย
ตัวเล็กๆ
ตัวเล็กเลยเงี้ยก็ร่มดีกว่าเพราะว่าฝนตก
ตอนนี้นะ F5
เงียบทุกคน เงียบทุกคน
แค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดตามกดกระตุ้งกระติงกระลิง
อย่าลืมทุกคน
เอามาทำไมไม่เอามาหลายชุดอ่ะ จะได้ไอ้นู้น
อย่าลืมทุกคน
คนละคลิปกัน You let me
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มาที่
สวย
ฝนตก
สวย FC
เงียบ
มาเอาเร็วเอาเร็วเอามาเอาเร็ว
โอ้ ฝั่งนู้นก็ดูเดือดนะทุกคน
เอาไหมฝั่งนี้เอาไหม อุ้ย
ไปกันเล
กลับแล้วบังเอียด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาตามไป เดี๋ยวมา ตกเลย โอ้โหทีนี้ไปไกลสวย
ตอนมองไปเห็น ลูกสาวบังเอียดไปรูดอยู่
โอ้ไม่ติดทุกคน โอ้โหทุกคนไม่ติดโอ้โห
บังหมาดบังวิกว่าพอแล้ว
โอเคสวย สำหรับคลิปนี้บังหมาดได้5ตัว เห็นไหมปันมาแล้ว ตอนนี้ฝนตกเปียกบังฟิกบอกพอแล้วบังแม่ขอลาไปก่อนสบายเฮ้ สบายเฮ้ทุกคนบังหมาดกลับมาแล้วซึ่งเปียกเห็นไหมเปียกมาเลย
นาย FC คนนั้นเลยที่ขี่รถบิ๊กไบค์เมื่อกี้ ไปดิ
อ๋อกลับมาแล้ว โอเคมาดูกันว่ามาได้กี่ตัว FC ซึ่ง บังหมาดตายดูไม่ได้ตอนตก FC คนตอกมาดูกัน
อู้
นี่
อู้ อู้มัน
มาดูบังหมาดเจ้าน้ำออกก่อน
อู้ อู้
มาทุกคน
อู้ทุกคนอู้ ซึ่งเราได้แกงส้มแน่ทุกคน
สวย เห็นไหมทุกคน เห็นไหมทุกคนนี่
ปลาหมออยู่ไหน
ไหน
มีนะปลาหมอ
ปลาหมอไม่มี
หาเลยหาเลย มันมีบางมา
หลุดไปแล้วไหมกระโดดหรือยัง
นี่ตัวใหญ่
โอ้โหตัวนี้
อุ้ยดิดเข้าตาโอ้โห
ลองมาดูก่อนนี่ไงปลาหมอนะลองมาจะจับให้ดู
อยู่กับพี่นะมันลำบากนะเราได้กินปลาหมอเราได้กินปลาหมอแล้ว
นี่ทุกคน ทุกคน
หน้าบอก
สวยทุกคน แล้วก็นี่ทุกคน
นี่เลยทุกคน
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยมึงแม่ขอลาไปก่อนมันตกเย็นสบาย
วู้